เขาบอกว่าพอพอบูเดจี้ โอ้โหกำลังจะลง พีท สไตล์ต่างปะ อะไรนะ เออเพลงจากอะไรนะเพลงชื่อเพลงอะไรนะ โอ๊ยน้ำตาจะไหลหัวใจ เขาบอกว่าพี่พีทแต่งตัวเด็กมัธยม แล้วพี่พีทแต่งตัวเด็กไปปะ
คุมหนีบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าพี่จุ
จ๋า
ไม่เสร็จข้างหน้า
ก็ไม่เต็มนะหมายถึงว่าอะไรนะ
แต่งตัวเด็กไปปะ
อ๋อ
เราควรไปเปลี่ยนชุดปะ
ไม่นะ
ไม่
อืม
คือแต่งตัวไม่เข้าเป็นธีมเดียวกันเลย เลิกฝั่งล่างก่อน พอละ
แค่คุณพีทเอาแว่นออกก็นี่แล้ว
รอบเดียวพอ มา
ได้แล้ว
ก่อนนะ เรากิฟหนีบเหรอ
ยาดมมีประโยชน์มาก เพราะว่าเมื่อวานไปเข้าห้องน้ำในฮ่องกงส่วนใหญ่ห้องน้ำจะเหม็นมาก
เรากินนะคะคุณพีท
แล้วแบบมันมีคนเข้าก่อนผมอะ แบบโอ้โหเหม็นมากเหม็นแบบ แล้วแบบห้องน้ำก็ไม่มีที่ระบายอากาศเข้าอะ
สุดยอดเลยเนาะ ตั้งหูโอ้คุณจะใส่ชาแนล
เราติดกิฟไหม
ติดกิ๊บก็น่ารัก
หรือเราจะอย่างนี้
เข้าไปถ้าติดก็
เอากิฟไหนอะ กิฟอันนี้ติดไม่อยู่เลย
อันนี้ไม่อยู่ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ได้
เอาแก หรือจะเป็นติดคิดกิฟคิตตี้เหมือนเดิม
น่ารักน่ารักนี่เนาะ
ติดแอร์ไหมคะ
ก็ได้ไหมคุณบุ๋ม
เราก็เรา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  เจอละ ถึงไงจะนาสตินาหน่อย
มาดูว่าคุณจะเอา
โอ๊ย โอ๊ย ได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
อ่า
น่ารักมาก สดใสสดใสอันนี้ไหม คอย
กาวติดขนตาไม่ได้แบบแนะนำหรอเฉยๆ
คอย นี่กิบมัน
แต่ก็ดีอยู่แล้วนะคอสลุก เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันคล้ายกันหมดอะพอมียี่ห้อไหนก็ติดดีเหมือนกันหมดเลย
สีนี้ดีกว่าเนาะ
ออกมาเลย
ถ้าติด
ได้ไหม ได้ปะ
ได้ นะคะออก
ติดหัวแม่
ติดสองข้างไปเลย จะดีไหมคะ
ไม่หนีบ อันนั้นเขาไม่ได้กดดันหรอกใช่ไหม
คุณพี
พวกหนูถามเฉยๆนะหนูก็ไม่ได้ซีเรียส
ไม่นะ
แค่อยากรู้ว่าอันนี้เขาไม่ได้กดดันเราปะ
พาสปอร์ต
แล้วแม่มายัง
มาแล้ว ผู้หญิงผู้ชายมาเรียบร้อยครบ พาสปอร์ตจุ่มไปแล้ว
มันก็จะมีคนหนึ่งที่ช้าๆเขา
คุณผู้ชายเห็นจุ๋ม แต่งนี้คุณผู้ชายจุ๋มไม่เอ้าจุ๋มไม่ได้ไปเหรอไปค่ะแต่ว่าใส่ชุดนี้ <laughs> ขึ้นเครื่องสบายสบาย
อุ้ยเลยพี่จุ๋ม
ระวังมันจะโดนเสื้อค่ะ
นั่นดิ ตาย ตัวตื่นยัง
ปลุกยังงวงเงียอยู่จากน่าจะลุกแล้วคุณผู้หญิงก็เดินเป็นตัวยังไม่ตื่นตัวไม่ไหวแล้วลูก
ตัวเราจะไปกันแล้ว
แล้วตัวตอนตัวไปเที่ยวตัวบอกว่าอะไรรู้ไหม ตัวตื่นไหวตัวตื่นไหว คุณพีทไปปลุกก็แล้ว
แม่มา ใคร
ยังไม่เสร็จ
เอ้าแล้วทุกคนใส่กางเกงยีนหมดเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
เอ้าเขาไม่ได้วันนี้ไม่ได้บวชนี่
ก็คุณคุณผู้หญิงเขาสบายไงแต่คุณไม่ใส่สบายก็ใส่เดรส
อันนี้หนูใส่อย่างนี้ไปน่ารักแม่จะเอาอะไรกับแม่ล่ะ
ใช่
แม่เป็นไอ้นี่อินฟู
คุณผู้หญิงเขาวัยรุ่น
ผิวขาวมากเนี่ยเพราะว่า
แบบ
โอ๊ย
สีแดงไหม
ทุกคนค่ะ
เอ้สีม่วงน่ารักก่อน
สีอะไร น่ารักใส่ไปเลยอย่างนี้เราน่ารัก
ใส่คนละข้าง
อะไร ใส่อะไรคนละค่ะ
ยิบ
พรุ่งนี้แม่มี ไอ
อุ้ยเขาเอากระเป๋าหลุยไปอ่ะเราไม่ยอมปะเราเอากระเป๋าหลุยไปบ้างดีกว่า
เราก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วก็มีลาก
ใช่ไหม
ฮะ
ด้วย
มีคล้ายๆกันก็ทรงนั้นเลย
ทุกคนค่ะก็ อ่ะเบาๆค่ะ
ก็ถึงสวยเนาะ
ไม่ได้เลยแบบ
ดูดิ
ขอโทษนะคะผิวไม่สวยก็ได้งาน
พี่จุ๋ม
ทนนี่แหละ
ผิว ผมไม่สวยก็ได้งานผมเออ
เอออันนี้ก็ได้นะคุณบุ๋ม
หรอ
ลูกเหมือนแม่เออมันต้องอย่างนี้ลูก
อืม จริง
อะไรเนี้ยก็สบาย
สบาย
แต่อันนี้ก็น่ารักเนาะดูดิ
นะ
เออได้ได้
มันวางมันวางง่ายอ่ะ
เอออันนี้ก็ไปเชียงใหม่เอออันนี้ก็ได้
มันวางง่ายไม่งั้นต้องมานั่งดูแล
ไปเชียงใหม่ไม่เป็นไรหรอกอืม เราไม่จำเป็นต้องเหมือน
เออบุ๋มพูดถูก
เราไม่ต้องติดอืม
โอ๊ยไม่งั้นแม่เอาไอ้นั่นออกจากกระเป๋า
แม่สวยก็บอกแม่ดี น้องคุณวิ่งสวยเนาะ
อะไรนะคะ ก็ทุกอย่างนะมันมันมัน
แม่สวยมา
ไม่งั้น ไปวงไปวัดต้องมานั่งคอยระวังกระเป๋า
ยิ่งอายุเยอะยิ่งสวย
จริงเหรอเขาบอกเหรอ
หนูนี่แหละพูดเอง
จุ๋มเธอเอาอะไรเดี๋ยวเอากำไรไปอีกแหละอันหนึ่งนะเพราะว่าจุ๋มน่าจะใส่ถึงสี่อันเพราะมันเหลืออีกหกอันจุ๋มน่าจุ๋มน่าจะได้เฮ้ยเหลืออีกห้าอันจุ๋มนะ
อะไรนะก็ คุณแม่เป๊ะมากใช่ไหมไม่ต้องห่วงค่ะ
ก็ดูแลเนาะงานผิวมาเอาแบบนี้ไม่ได้เตรียมเป็นคุณแม่คุณแม่จะต้องอวบอิ่มแล้วก็
แข็งเกงแม่สวย
แอดเ
เลิกแอปแบลก่อน
แต่นี่เนี่ยกางเกงเนี่ยก็ซาร่านะคะของแก้มบุ๋มเดี๋ยว
ของคุณผู้หญิงน่าจะเป็นไอเนี่ยซาร่านะ ซาร่า
โอ้
เดี๋ยวต้องใส่ใส่แก้มบุ๋ม
จะบอกมีทรงนี้มันปีที่แล้วนะสวยนะเนี้ย
สวยเนาะคนว่าไหมเบาๆอ่ะ
ใช่ทรงนี้สวยเดี๋ยวเขาก็กลับมาฮิตอีก
แล้วก็ลากกระเป๋าแบบนี้ใบหนึ่งเนาะจริงๆแล้วทำงานมาเหนื่อยเนาะ
หุ่นไม่ดีสวยเขาบอก
ก็เบาๆสำหรับผมทรงนี้ก็พร้อมเดินนะคะมิ
ตรงไหน
เนาะหุ่นก็ยิ่งสวย
สลี เอส
น้องโมเดลไปด้วยค่ะน้องโมเดลอยู่ข้างล่างนะคะ
ไป โมเดลแอบแบลอยู่เลยแต่งตัวเหมือนไปตีเทนนิส
เดี๋ยวจะดึง
ไม่ได้ใส่เกงขาสั้นใช่กระโปรงสั้นใช่ไหมไปวัดนะ
วันนี้ไปวัดเลยเหรอ
มีไปวัดด้วยนะ
ก็นี่ไงคุณหญิงก็ใส่ยีนก็ได้
ไม่ไปหนูจะไปวัดอื่น
โอ้เราไปได้หรอเออ
อืม
หมายถึงว่าโมเดลอะ
อ๋อเขาใส่เขาใส่
แม่ไม่
อ๋อเป็นเด็กไม่เป็นไร
ไม่น่ามันน่ารักใส่น่ารัก
อืมเขาเป็นเด็กน้อยไม่เป็นไร
สั้นแค่ไหน
เข่าเข่า
เข่าเข่า
แม่ดีเสือสวยจึ้งมากเขาบอก
ไม่ได้เราต้อง เราต้องสอนเด็กไว้ตั้งแต่เด็กๆว่าเวลาไปอย่างนี้ไง
แม่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะว่าเออแก้มบุ๋ม เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่
แล้วถอด ปลั๊กเรียบร้อยเนาะแม่ต้องมีเข็มกลัดเด็กๆค่ะ
มันโป๊ไงเสื้อ
ที่ไหน อ๋อนี่ไงคะ
ปะ
เข็มกัดมีไหมลูกตัวหนึ่งแม่จะได้เสีย
ข้างล่าง
เขาก็ติดกระดุมขึ้นก็ได้นี่ตอนไปวัดใช่ไหมเราก็ติดขึ้นก่อนเข้าวัดนี่นิดเดียว
อุ้ยอุ้ย ไม่แม่มีเสื้อแขนยาวเดี๋ยวคลุมได้
ปลั๊กก็มี
สวยนะชมนะ
สวย
เชื่อจำตัวเอง
กางเกงจากไหนซาร่าค่ะ
ซาร่าค่ะซาร่าเบาๆ
ทรงนี้ไปซื้อรอบนี้ก็ไม่มีนะคะเพราะว่านี้มัน
ก็ที่จริงอ่ะซื้อสองตัวเลยไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
ปีที่แล้ว
ซาร่าตัวนี้เนาะไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กใช่ไหม
ค่ะ แม่สวยเข็มขัดค่ะหลัง
ไม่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 กางเกงพวกนี้ไม่ใส่เข็มขัดค่ะ
เสื้อจากไหนคะ
เสื้อจะ เสื้อก็ no name ค่ะแล้วเอามาผสม
ดู เอช แอนด์ เอ็ม ทรงอย่างนี้
เสื้อ เอชแอนด์
ดู
เอ็ม กางเกงซาร่าค่ะแต่ไม่ขาย
แม่สูงเท่าไหร่คะ
เออ
ไปเชียงใหม่ค่ะ
ก็บอก
สูงร้อยเจ็ด
ไปเชียงใหม่เจ้า
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเขาบอกเขายินดีทุบให้ไอ้ตรงไหนไม่ถูกก็จัดการให้หมด
พี่ผมไปวัด
เฮ้ยใจ
ลอยคำไหมคะ
แต่มันเสียมันเสียเวลา
ลอยคำเหรอคะต้องดู
ใช่
พี่พีทำไมอะ
ไม่รู้ไปหรือเปล่าคะ
ลองลอง
แล้วของเรามีแค่นี้ใช่ไหม ที่ไปพร้อมกัน
นี่ครับ
ตัวอยู่ไหนเนี่ย
ตัว
ตัว
อาบน้ำอยู่หรือเปล่าคะ
ตัวอ่ะ
เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
ตัวเสร็จแล้วมั้ง
โมเดลอยู่ไหนครับ
ไฮ
นี่ไงได้ไหมลูก
วันนี้ยัง
เบล
สาวน้อย
ก็ต้องสองคันอยู่ดีอะรถไฟ
ดึงกระโปรงลงไปอีก
มันต้องสองคันมันไม่พอ
ไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวเขาด่าดึง
ไปด้วยค่ะ
อะไร
เออ
เชียงใหม่ฝนจะตกนะคะครึมๆอ่ะอย่ารู้คุณมิ่ง
กินอะไรเรากินอะไรไม่ได้แล้ววะ
อุ้ยคนจะห้าพัน
ก็บอกเขาที่ว่ามัน
นี่มีข้าวเหนียว
แม่กินได้ใช่ไหม
หมูฝอยต้วมไปมา
ทานเหรอ ต้มพี่จุ๋มไง
หืม
พอ
ต้มเหรอ
แล้วเผ็ดเนาะ
มันจะแสบท้องนี่มันจะปวดท้องเอาตาม
เข้าใจ
ไปใส่เสื้อเร็วๆคนอื่นเสร็จแล้ว
ตัวทุกคนรอตัวแล้วตอนนี้
เออ
ตัว นั่นเขาบอกว่าตัวเป็นคนไวไง
ไวค่ะคุณพ่อ
วัยชรา
เขาไม่กัดตัวเลยหนุ่มจอยา หนุ่ม
พี่ใส่กางเกงค่ะ
เข็มขัด
พรุ่งนี้
ขา
เสื้อใส่เสื้อขาวอย่างพวกนี้
กัด
เออซองอยู่ในรถจะฝากผมไป
เดี๋ยวนะคะทุกคน
เหม่อลอยแล้ว
กัดให้ผู้หญิงก่อน
อ๋อง
ขอดูคุณพ่อหน่อย
เมื่อกี้ยังดีดร้องเพลงอยู่เลยตอนนี้ออกแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชายอยู่นี่ค่ะ
บ๊ายบาย
ออกมา
ไปด้วยค่ะวัน
ไวชรา อีตัวใช่ไหม
ไปชลา
ตัวไว
ตัว